คลิปนี้ครับเริ่มยิงด้วยพี่ขำเลยครับนี่ครับยิง ไม่โดนนะครับเข้าข้างตู้เย็นแต่เหมือนแกรู้ครับแกหันมามองนะครับ เลยลองยิงอีกนัดนะครับดูครับมีหลังโผล่มานิดนึงนะครับนี่ครับปื๊บเข้าไปนี่ครับโดนนะครับ โอ้โห แต่เกือบมีน้องคนนึงมารับกระสุนแทนแล้วนะครับแหมมาช้าไปนิดเดียว แต่น้องแกก็ไม่รอดนะครับผมเลยเลือกยิงขาแทนนะครับเจ็บน้อยสุดแล้วหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับเนี่ยเลือกยิงที่ขาแทนนะครับ มาต่อกันด้วยช็อต สุดสนามนะครับดูนะครับโดนแล้วนะครับมุดต่อนะครับ แหม ผมรู้นะครับว่าใครแต่ไม่บอกครับเก็บไว้คนเดียว หรือทางถามพี่ป้อมดูได้ครับ โอ้นี่นะครับนี่นะครับเต็มหน้ากากนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับหัวสะบัดเลยครับ แต่ว่า มุดต่อครับมุดต่อเหมือนกันใครก็ไม่รู้ครับลองถามพี่กุ๊กดูครับดู นี่นะครับ อีกนัดหนึ่งครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับมุดต่อครับมุดต่อ